สำหรับในตอนนี้เราจะทำการตั้งค่า IP address ให้กับ LAN card ของ Ubuntu นะครับ ซึ่งการตั้งค่าเครือข่ายนั้นสามารถทำได้ดังนี้ครับทำการคลิกลงไปที่เครือข่ายหรือการเชื่อมต่อ จากนั้นเลือก Edit Connection เพื่อทำการแก้ไข สำหรับการเชื่อมต่อที่เป็นหน้าต่างตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีเชื่อมต่อแบบสายหรือ Wire ระบบสาย LAN นะครับ และอีกอันนึงก็คือ Wireless หรือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ถัดไปก็จะเป็น Mobile Broadband ซึ่งตอนนี้เราจะทำการเลือกที่บัตรรายการ Wire ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบสาย LAN นะครับ หรือ Ethernet Card จากนั้นให้เราทำการคลิกไปที่ Wire Connection 1 เราจะทำการแก้ไขการตั้งค่าโดยการคลิกที่ปุ่ม Edit จากนั้นเลือกบัตรรายการ IPv4 Setting เราจะทำการเปลี่ยนการตั้งค่าจาก DHCP มาเป็นแบบ Manual ซึ่ง DHCP นั้นจะรับค่า IP address มาจาก DHCP Server ทำการคลิกลงไป จากนั้นเลือก Manual การตั้งค่า IP แบบ Manual นั้นเราจะต้องทำการใส่ค่าของ IP address ลงไป ให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม Add จากนั้นป้อน IP address ที่เตรียมไว้ เมื่อใส่ IP address แล้วเราทำการใส่ค่า netmask ที่เตรียมไว้ จากนั้นใส่ Gateway IP สำหรับเครือข่าย TCP/IP เมื่อใส่ Gateway แล้วให้เราทำการตั้งค่า DNS Server นะครับ ซึ่ง DNS Server จะมีผลในการเข้าไปยังเว็บไซต์ต่างๆ โดยใช้ชื่อโดเมนต่างๆ นะครับ เมื่อการตั้งค่าทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการบันทึกโดยการคลิกปุ่ม Save เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จแล้วให้เราทำการปิดหน้าต่างนี้ลงไป จากนั้นเราทำการเปิด Terminal ขึ้นมาเพื่อทำการเช็คว่าตอนนี้ IP address ของเรานั้นได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง ทำการคลิกที่ Dash Home จากนั้นทำการค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Terminal ให้ใช้คำสั่ง ifconfig นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบว่าตอนนี้ IP address นั้นเป็น IP อะไรนะครับ ให้ลองทำการเปลี่ยน IP address ใหม่ ลองดูว่าผลการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอย่างไร ก่อนจะเปลี่ยนหมายเลข IP ใหม่ เราลองทดสอบเครือข่ายโดยการใช้คำสั่ง ping ไปหา IP address ของ Gateway โดยใช้คำสั่ง ping และตามด้วยหมายเลข IP address ของ Gateway ให้ลองทำการแก้ไข IP address โดยการคลิกที่ Edit Connection ให้ลองทำการคลิกเลือก Connection 1 จากนั้นแก้ไขโดยการคลิกปุ่ม Edit และในส่วน Clone MAC Address นี้เราอาจจะทำการแก้ไข MAC Address ก็ได้ เราจะทำการแก้ไข IPv4 โดยการคลิกที่บัตรรายการ IPv4 Setting ทำการคลิกที่ช่อง IP address และทำการแก้ไข ทำการคลิกลงไป เมื่อเปลี่ยนหมายเลข IP แล้วทำการบันทึกโดยการคลิกปุ่ม Save ให้ปิดหน้าต่างนี้ลงไปโดยการคลิกที่ปุ่ม Close ให้ทำการ Disable Network ออกไป หรือจะทำการเลือกให้เปลี่ยน Connection ในที่นี้ให้ทดสอบโดยการเลือกที่ Disconnect เมื่อ Ubuntu ทำการ Disconnect จาก Network ไปแล้วให้เราทำการคลิกอีกครั้งเพื่อ Connect ใหม่ เลือกการเชื่อมต่อแบบ Wire Connection 1 จากนั้น Ubuntu จะทำการเชื่อมต่อกับ Network อีกครั้ง ให้เราทำการใช้คำสั่งอีกรอบเพื่อตรวจสอบว่า IP address นั้นได้ทำการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง ให้ทดสอบโดยการใช้คำสั่ง ifconfig จะเห็นว่าตอนนี้ IP address ได้เปลี่ยนเป็น 192.168.2.17 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในตอนนี้การตั้งค่า IP address ให้กับ Ubuntu นั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ลองทำตามดูนะครับ สวัสดีครับ